ประกาศจากพันธมิตรโลก คลื่นแสงขนาดใหญ่มุ่งหน้าสู่โลก ข้อความสื่อสารจากกองกำลังแสงสว่างพียเดียน สื่อสารผ่านทางคุณไมเคิลเลิฟ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2021 พันธมิตรโลกได้รายงานสภาพอากาศในอวกาศครั้งสำคัญ ขอให้เป็นวันที่ดี จงมีแสงสว่าง มันได้เกิดขึ้นอีกแล้ว หรือ แต่ว่าครั้งนี้มันยิ่งใหญ่กว่ามาก คุณพร้อมหรือไม่กับการระเบิดครั้งที่ยิ่งใหญ่เป็นพิเศษของแสงสว่าง เมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา คลื่นกระแทกครั้งสำคัญของพลาสมาถูกขับเคลื่อนออกจากดวงอาทิตย์ และมันกำลังเร่งความเร็วตรงไปยังดาวเคราะห์โลกในขณะที่เรากำลังพูดอยู่นี่ กองกำลังแสงสว่างกล่าวว่า คลื่นการสั่นสะเทือนสูงของแสงนี้ที่กำลังพุ่งเข้ามาในขณะนี้ จะส่งผลกระทบต่อพื้นผิวโลกโดยตรงในวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2021 เวลา 16:44 น.ตามเวลามาตรฐานตะวันออก ด้วยความชาญฉลาดของพันธมิตรโลกได้บ่งชี้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย มากกว่าที่หลายๆคนจะรับรู้ได้ ประการที่ 1 ได้มีการปลดปล่อยก้อนพลาสมาขนาดมหึมา และมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แข็งแกร่งทั้งหมด 4 ระลอก ออกจากดวงอาทิตย์ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยใน2ระลอกนั้นล้อมรอบด้วยเปลวสุริยะในระดับความเข้มสูงสุด X คลาส ตามค่าวัด เปลวสุริยะที่รุนแรงเหล่านี้ได้พวยพุ่งออกมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์ ที่มีการตื่นตัวอยู่มากมายหลายจุด โดยเมื่อเร็วๆนี้ทุก 2-3 วันได้ปลดปล่อยเปลวสุริยะออกมาทีละจุด โลกได้รับประสบการณ์ของการระเบิดที่แข็งแกร่งรวม 12 ครั้ง ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา และในหลายๆ ครั้งที่ไม่เคยปรากฏให้เห็นเป็นข่าวต่อสาธารณชน ประการที่ 2 คลื่นรังสีคอสมิกที่แข็งแกร่งจากแกนกลางกาแล็กซีที่วัดค่าสะท้อนได้มากกว่าระดับ 40 เฮิรตซ์ถูกตรวจพบเมื่อเข้าชั้นบรรยากาศของโลก ในเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเมื่อวานนี้ การระเบิดด้วยแสงที่ทรงพลังนี้เป็นเหตุการณ์ที่ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานโดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น 11 ชั่วโมง 11 นาที ในช่วงของเวลา 11 ชั่วโมง 11 นาทีนี้ได้แสดงให้สาธารณชนเห็นเป็นพื้นที่แถบสีดำหรือช่วงสัญญาณวิทยุดับที่เรียกว่า Blackout บนแผนภูมิของชูมาสเลโซแนนซ์เท่านั้น แหล่งข้อมูลของชูมาสเลโซแนนซ์ของพันธมิตรโลกกล่าวว่า แผนภูมิควรแสดงเป็นแถบสีขาวในช่วงเวลา 11 ชั่วโมงที่ความถี่ 40 เฮิรตซ์ไม่ใช่แสดงเป็นแถบสีดำเหมือนเจตนาปิดทับเพื่อปิดบังข้อมูล ประการที่ 3 ลมสุริยะที่แข็งแกร่งมากที่เข้ามากำลังจะส่งผลกระทบต่อพื้นผิวโลกช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2021 ด้วยความเร็วเกือบ 894.08 กิโลเมตรต่อวินาที ตามความคิดเห็นภายในอันชาญฉลาดของกองกำลังแสงสว่าง พลังของคลื่นแสงที่เข้ามานี้มีขนาดมหาศาลนั้นเป็นที่ยินดีที่ยิ่งใหญ่ พันธมิตรโลกได้ระบุเพิ่มเติมว่าหน่วยงานสภาพอากาศในอวกาศทั้งหมดของโลกได้รับคำสั่งให้ลดการรายงานสภาพอากาศในอวกาศที่สำคัญและจำกัดข้อมูลบางอย่างจากการรับรู้ของสาธารณชน ขอให้เป็นวันที่ดี อย่างที่คุณทราบจากคำสอนของชาวพียเดียน คลื่นรังสีแกมมาที่เล็ดลอดออกมาจากแกนกลางกาแล็กซีดวงอาทิตย์ศูนย์กลาง และมันได้รับการพิสูจน์โดยนักวิทยาศาสตร์ของโลกว่าแสงแกมมามีผลต่อวิวัฒนาการของ DNA ของสายพันธุ์เลื่อนลำดับให้สูงขึ้นในสายพันธุ์ดั้งเดิม และยังสามารถเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างกันได้อย่างสิ้นเชิง แสงแกมมาโฟตอนจะตอบสนองความถี่ในระดับ 40-100 เฮิรตซ์ของชูมาเรโซแนนซ์และสอดคล้องกับคลื่นสะท้อนของมิติที่ 5 แสงแม่เหล็กนี้มีการสั่นสะเทือนสูงเป็นพิเศษ และส่งผ่านชีวิตทั้งหมดในจักรวาลนี้ ไปสู่การมีชีวิตในมิติที่สูงขึ้น เหล่าสตาร์ซีดที่รัก พันธมิตรโลกได้รับรายงานอาการการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์มากเป็นประวัติการณ์ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากเหล่าสตาร์ซีดของโลกได้พูดถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับรายงานอาการการเลื่อนระดับขึ้นสวรรค์ล่าสุดเหล่านี้ คือเป็นครั้งแรกที่พวกเขามีอาการการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ในเชิงบวกจำนวนมากขึ้นจนผิดปกติ เราได้รับฟังรายงานที่เกิดขึ้นจริง ดังต่อไปนี้ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้ว่าฉันฉลาดขึ้นได้อย่างแท้จริง ทุกอย่างที่ฉันทำมันสมบูรณ์แบบ วิธีที่สมบูรณ์แบบในการทำสิ่งต่างๆนี้ ได้ให้ผลลัพธ์ที่สวยงามเช่นนี้เอง ฉันรู้ว่าฉันมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างคือชีวิตเพิ่งเริ่มต้นเป็นครั้งแรก ฉันรู้สึกมีสติมากขึ้นเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างในขณะนี้ และสุดท้ายฉันมีความตระหนักอย่างแรงกล้า ว่าฉันเริ่มมีสติมากขึ้น โปรดทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่แท้จริง ที่เป็นพยานเกี่ยวกับมิติใหม่ที่บางเบามากกว่า ซึ่งจะปรากฏอยู่รอบโลกในช่วงเวลานี้ แน่นอนว่าเมื่อแสงสว่างนี้กระทบกับสนามออร่าของร่างกายแห่งแสงสว่าง มันสามารถส่งผลกระทบต่อคุณได้ไม่น้อยเลย ตามปกติเราจะแนะนำให้คุณทำให้มันง่ายสุดๆในสุดสัปดาห์นี้ และทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติ ให้ปลอดโปร่งโล่งเบาสบายให้มากที่สุด ทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น และคุณจะได้รับความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เมื่อสิ่งที่พูดถึงได้ถูกทำจนเสร็จสิ้น ทำทุกสิ่งที่เราได้กล่าวถึงในการส่งสัญญาณที่ผ่านมาของเรา เพื่อบรรเทาผลกระทบของอาการการเลื่อนระดับขึ้นที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้ รู้ว่าคุณมาถึงโลกเพื่อวัตถุประสงค์หลักของการถือแสงไว้ในร่างกายของคุณให้มากที่สุดในนามของมนุษยชาติทั้งหมด มันคือแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ทำก่อนที่จะจุติลงมา บอกกล่าวให้เราได้ทราบถึงอาการการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งสำคัญ ที่คุณได้ประสบเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากพลังงานการสั่นสะเทือนสูงเหล่านี้ ที่เข้ามาในโลกและร่างกายของคุณ รังสีที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้ของแสงสว่าง โดยทั่วไปไม่ได้ปรับปรุง DNA เพียงเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลของจักรวาลอันชาญฉลาดแทรกมาด้วย พันธมิตรแห่งโลกได้รับการส่งสัญญาณใหม่อันน่าตื่นตาตื่นใจจากกองกำลังแสงสว่าง ซึ่งเราจะนำเสนอให้คุณในสุดสัปดาห์นี้ โปรดรอเพื่อยืนหยัดสำหรับแสงสว่างที่ยอดเยี่ยม ขอพระเจ้าคุ้มครอง เพื่อทุกสิ่งที่มีแสงที่ส่องสว่างอยู่บนโลก ขอบคุณแปลและเรียบเรียงโดยคุณกรัณย์กร ชุมปัญญามากนะคะ เสียงจากพี่ฝนนะคะ ขอบคุณท่านครูทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ ให้ได้รับแสงกันอย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ